The best youth of Nathung School upon the right way started to learn with group meeting, test to do, test to make, then have the idea.
On the way we go the plan we try to go and come with other together very much activities. On the time everyone here Nathung School Market.
We are the job skill following with teaching of the king made by our teacher, student, temple school and community. Everyone share passion on our way.
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวชลาสมพร
ดิฉันนางสาววรนุชพรเลิศ
ดิฉันนางสาวพิมพ์ชนกอุ่นเนื้อ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานอาชีพตลาดนัดปันสุข
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานอาชีพตลาดนัดปันสุขตามแนว
ตามแนวพระ
ตามแนว
พระราชดำริ
ราชดำริ ความเป็นมาของโครงงาน การพัฒนาผู้เรียนและการเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ 21 โดยจุดเน้นกระทรวงศึกษาธิการด้านทักษะการศึกษา เพื่อทักษะอาชีพและการมีงานทำ รวมทั้งสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ที่ส่งผลกระทบกับคนในชุมชน
กลุ่มเยาวชนเรียนรู้ชุมชนบ้านนาทุ่ง นาทุ่งยังแอคทีฟ ได้เล็งเห็นปัญหาและได้ขับเคลื่อนโครงการของเยาวชนที่สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 มีการจัดตั้งบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านนาทุ่ง และได้บูรณาการเข้ากับ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ค่ะ
กลุ่มของพวกเราจึงได้จัดทำโครงงานอาชีพตลาดนัดปันสุขตามแนวพระราชดำริขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ทักษะอาชีพ การกระจายสินค้า ผลิตภัณฑ์ เกิดรายได้ระหว่างเรียน และยังทำให้คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทาง มีพื้นที่ในการขายสินค้าโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
วัตถุประสงค์ 1 เพื่อศึกษาและดำเนินการสร้างตลาดนัดปันสุขตามแนวพระราชดำริ ให้นักเรียนและผู้ปกครองมีพื้นที่ในการขายสินค้าโดยไม่มีค่าใช้จ่าย และตระหนักถึงอาชีพวิถีความเป็นอยู่ในชุมชน เกิดรายได้ลดรายจ่าย พึ่งพาตนเองได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
2. เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกมีประสบการณ์การฝึกทักษะอาชีพจากการผลิต และมีรายได้ระหว่างเรียนค่ะ
3. เพื่อศึกษากลไกการตลาดในรูปแบบตลาดนัดปันสุขค่ะ ระยะเวลาดำเนินการ เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2564 ถึงเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2565 ค่ะ
สถานที่ดำเนินโครงงาน ห้องเรียนอารยเกษตรประณีต สืบสานปณิธานอนุรักษ์พงไพรอภิวัฒน์ท้องถิ่น ตลาดนัดปันสุขตามแนวพระราชดำริค่ะ
สถานที่การดำเนินโครงงานอาชีพ จากการวิเคราะห์สังเคราะห์อย่างสร้างสรรค์สรุปผลรวมกัน ได้ศึกษาการจัดทำโครงงานอาชีพตามกรอบทักษะการเรียนรู้ โดยผ่านกระบวนการตามหลัก PDCA 7 กิจกรรม เพื่อเป็นแนวทางในการจัดทำโครงงานอาชีพดังนี้ค่ะ
1. ประชุมชี้แจงทำความเข้าใจ การนำ7กิจกรรมมาใช้ในโครงงานอาชีพดังนี้ 1. ประชุมแกนนำ 2. ผลิตดินปลูกอินทรีย์ 3. ผักอัจฉริยะประณีต 4. ประชาสัมพันธ์และประสานงานให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม 5. กิจกรรมตลาดนัดปันสุข 6. กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และถอดบทเรียน 7. กิจกรรมร่วมกับชุมชนบ้านวัดโรงเรียนค่ะ
2. สำรวจสภาพปัจจุบันปัญหาโอกาสเพื่อบูรณาโครงงานอาชีพกับการเรียน 3P วางแผนและออกแบบโครงงานอาชีพ การดำเนิน 7 กิจกรรมตามบริบทของโรงเรียน 4D ดำเนินการ 7 กิจกรรมการเรียนรู้ 5C ประเมินผลการดำเนินกิจกรรมค่ะ
6A ประเมินผลพิจารณาและวิเคราะห์ปรับปรุง 7. พัฒนาโครงงานอาชีพผ่านการประเมินโดยแบบสอบถามความพึงพอใจ 8. ผลจากการพัฒนาโครงงานอาชีพนำไปสู่ความสำเร็จค่ะ
สรุปผลการดำเนินโครงงานจากการดำเนินทั้ง 7 กิจกรรม นักเรียนและผู้ปกครองมีพื้นที่ในการขายสินค้าโดยไม่มีค่าใช้จ่าย และตระหนักถึงอาชีพบนวิถีความเป็นอยู่ในชุมชนท้องถิ่น ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะอาชีพจากการผลิตและจำหน่ายสินค้า สอดคล้องกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ค่ะ
โดยความสำเร็จของโครงงานอาชีพได้รับงบประมาณสนับสนุนจากการเข้าร่วมกิจกรรม โครงการพลังเยาวชนเรียนรู้ชุมชนอุบลราชธานี 31,600 บาท สามารถดำเนินกิจกรรมได้ตามวัตถุประสงค์ และมีการต่อยอดกิจกรรมให้เกิดเงินทุนหมุนเวียน ในปัจจุบันจากกิจกรรมการผลิตดินปลูกอินทรีย์ และกิจกรรมผักอัจฉริยะประณีต ยอดตามบัญชีกรุงไทยตลาดนัดปันสุข 10,106 บาท 79 สตางค์ และยอดบัญชีรายรับรายจ่าย เป็นยอดรวมเงินสดจำหน่ายดินปลูกล่าสุด 300 บาท รวมเป็นเงินคงเหลือของโครงงานอาชีพตลาดนัดปันสุขตามแนวพระราชดำริ เป็นเงิน 10,406 บาท 79 สตางค์ค่ะ
พวกเราเยาวชนเรียนรู้ชุมชนบ้านนาทุ่ง
พวกเราเยาวชนเรียนรู้ชุมชนบ้านนาทุ่ง
นาทุ่งยังแอคทีฟ
นาทุ่งยังแอคทีฟ
ขอขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ
นัดปันสุขตามแนวพระราชดำริ ไม่ใช่เพียงโครงการที่ส่งเสริมการทำงานของเยาวชน แต่ยังส่งเสริมให้เกิดรายได้หมุนเวียนในโรงเรียนและชุมชน นักเรียนเกิดรายได้ระหว่างเรียน สามารถต่อยอดความรู้สู่การประกอบอาชีพในอนาคตต่อไปได้ เยาวชนคนดีศรีนาทุ่ง หมายผดุงวิถีธรรมนำสดใส เริ่มด้วยการประชุมให้เข้าใจ ทดลองได้ดินปลูกที่งดงาม ต่อยอดด้วยการปลูกพืชอัจฉริยะ ไม่ลดละความร่วมมือและสื่อสาร ด้วยลือเลื่องชื่อเสียงก้องกังวาน ไม่ช้านานตลาดนัดเริ่มก่อตัว เพื่อปันสุขได้อาชีพได้ทักษะ ยึดธรรมะเพียรทำตามคำพ่อสอน ครูนักเรียนวัดชุมชนไม่ขาดตอน ร่วมสะท้อนเร่งทำแต่ความดี